สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Delta Force กันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน M1014 เป็นปืนลูกซอง Semi-Auto ที่มี stat อยู่กึ่งกลางระหว่างปืนลูกซองอย่าง M870 กับปืน S12K ถ้าใครชอบปืนลูกซองที่มีอัตราการยิงเร็วและยังคง damage แรงอยู่ กระบอกนี้ตอบโจทย์เลย ถ้าไม่ติดตรงระยะ damage สูงสุดแค่ 4 เมตรทำให้เราต้องเอาหน้าไปจุ่มศัตรูนิดนึง อีกอย่างเรื่องกระสุนถึงใส่บาเรลที่เพิ่มจำนวนกระสุนแล้วกระสุนทั้งหมดจะมีแค่ 9 นัด ก็เล่นปืนนี้อย่ากดยิงเพลินละกันกระสุนมันหมดไวและ reload ค่อนข้างนาน ส่วนของแต่งที่ผมใช้ก็เน้นคล่องตัวตามสไตล์ผมเหมือนเดิมเลย ผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะเผื่อใครอยากรู้ว่าผมแต่งยังไง อ่ะก็ประมาณนี้ละกันเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่า
เฮ้ย
Yes
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
กูกำลังไปช่วยเพื่อน
เออ
กูไปไหนไม่ได้แล้ว เข้ามาได้แต่ออกไม่ได้
แต่ผมก็ตายดีกว่า
ชิบหายแล้ว นั่น
Don't give them any ground.
ไปเอาซ้ายก่อนดีกว่าซ้ายยังชิบหาย
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ปืนดีดม้าเลยพี่อ่ะ
เฮ้ย
มันไม่มีชุบตัวเองวะ
นั่นดิ กูก็โคตรอยากให้มีเลย โอ้โห ได้คนหนึ่ง
เอาเพื่อนดีกว่าเออ
โอเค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 ถอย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 
ลงหลุมก่อนแล้วกันลงหลุมได้ไหมไม่รู้
กูหารูก่อนเนี่ยรูอยู่ตรงไหนหมดวะ
ลงหลุมได้ละเออ
เออเหี้ยลงได้ละอ๋อเพื่อน อยู่ตรงไหนโอเค
อ๋อ
กูดูทรงเหมือนจะตายเออ
<laughs> เฮ้ยเพื่อนช่วยอยู่เออตายหมดดีฮะไปเห็นคนเต็มเลยพี่นิดตรงนี้กูเห็นคนเต็มเลยคนเต็มเลย
We've neutralized objective Bravo.
หวานเจี๊ยบอ่ะโอ้ได้สามตัวเลย
กู หา
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
ซอก เล่นไปทั่วตอนเนี้ ย
ไปบีหนึ่งต่อ
We have taken objective Bravo 2. One of our objectives has been attacked.
เฮ้ย มาจากไหนวะอ๋อจากไหนอีก
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
โอเค
แต่มันจะไปบีเดงนะ
อะไรวะเนี่ยมันมายังไงเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้กูเพิ่งเกิดเอง
กูออมได้แล้วกูออมได้แล้วพี่เดินมาหากูมาหากู
Allied troops launching an assault on
มามามา
โอ้ข้างหน้า มึงตึมเลยเพื่อน
objective Bravo 1.
เนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ย
Capture this sector.
อันนั้นเลยปะ
Don't give them any ground.
กูชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย
ชุบได้ชุบได้
กูคนดีกูคนดีชุบเพื่อนกูหมอดีกูหมอดี
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
Good work.
ไม่จะมีสองโดน คืนได้ไงอ่ะไม่มีใครเข้า
Objective clear.
เฮ้ย โอ้โหโคตรโลกอะตอนนี้
เออโอ้ ระเบิดมาเต็มเลย
Objective Bravo 1 secured.
สวัสดีครับ วาย โอ้ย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 
โอ้โหเยอะชิบหายเลยพี่นิด เฮ้ยสวยอีกตัวตามหน้าตามหน้าตามหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงมัน
The enemy has taken over objective
ไปไหนมันไปเนี่ยกูเจอมาละ
เออกลับมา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 
Bravo 1.
เดี๋ยว
กลับมา
โอเคกูเอาไปแล้วเดี๋ยวกูไปกูกำลังไป
กลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวเย็น
กูตามเอาสุดอะ เอ้า
หายแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมีจุดเกิดตรงนี้
อ๋อ
We've neutralized objective Bravo 2.
กูมาแล้วกูมา แล้ว
ไป
กูตามยังเมืองเลยอะ
ไหน
กูเอ้ากูติดเหี้ยเอ้าเมาสโมก โอ้
Eliminate remaining enemy forces.
โย
ล่างเต็มเลย
โอ้ย
Attack! Keep them out!
มุมกูโคตรไม่น่าอยู่ มุมนี้โคตรไม่น่าอยู่อย่างแรง
กูอะไรกูบินตอมหน้าอย่างเดียว มาไกลมากกูมาไกลมาก มาไกลมากกูมาไกลมาก
เอ้า ไอ้ 4L เนี่ยมันรูดไวยังวะ
เยอะแท้วะ ไป
We've neutralized objective Delta 1.
โอเค
อ๋อกูน่าจุบเพื่อนเลย
ตรงนี้เคลียร์
We've neutralized objective Delta 2.
Exoskeleton activated!
เออ
Artillery barrage ready.
โดนจากไหนวะ อ๋อ
โอ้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  โอเค กูยังรอดอยู่
Objective Delta 2 has fallen into enemy hands.
กูยังรอดอยู่ กูยังรอดอยู่ โอ้ย โอ้ชิต
Objective Delta 1 is ours.
โอเค
โอ้โดนอะไรบ้างเนี่ย
กูจุกเป็นว่าเล่นเลยตรงนี้
แล้ว แล้วพี่ดิดพี่ดิดข้างหลังพี่ดิดเอือ
เอื้อ
<laughs> ไป
Delta 1.
ชุบกันแล้วตาย
ลงไหนวะ
ลงดีหนึ่งเนี่ยโอ้เต็มหัวกูเลย
โอเคโอเคโอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
เออฮะเจอปุ๊บตายปั๊บเลย
โอเค
โดนคืนแล้ว
Our forces are moving to attack Delta 2.
โอเค โอเค โอ้โหโอ้โหกำลังมันเลย
ไม่เย็นแล้วเข้าแล้ว
โอ้มันสั่งอะไรมาเยอะแยะจังวะโอ้โอ้โอ้
To 1.
ตัวที่มันอยู่ในแท้มันอยู่ไหนวะ
ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยไอ้เหี้ย เฮียแล้วมึงหาที่หลบดีๆ
กูอยู่ใต้เต็นท์เนี่ยไม่มีใครมาเอากูได้
เอออย่ามึงอย่าไว้ใจเต็นท์
ใต้เต็นท์ดี ชนะ เรียบร้อยเอาที่เหลือไซส์เดียวเหรออ๋อ
อ๋อ
This is their last stand.
ไอ้ตรงนี้มันสงบสุขจังวะ
ใช่แม่งเงียบชิบหายเลย โอเคไม่เงียบแล้วมันไม่เงียบแล้ว
เอ้าโอ้มันจะเห็นกูอีกเหรอ
ยิงทิ้ง แล้วเสียงอะไรวะ
This is their last line of defense.
แถวนี้ แหละ ไม่ใช่
โอเคโอเค
หายละตายละ
มันเหลือข้างบนเนี้ย โอ้โหกู
Strategic beacon ready to deploy.
เออไม่ชุบเลย
โอ้โห ของใครว่าของเราใช่ไหมเอาวิสายบืด
ทุกอย่าง มันอ้อมหลังมาเร็วเกินพอดี
โอ้โห โอ้โหมัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยกูไม่รู้จะเล็งตรงไหนก่อนบ้าอุ้ยแล้วกูเกิดกลางไซส์
โอ้ย กูได้กูตามที่เอาเฮียของพังละ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมี smoke อะเอ้ายิงกูจากไหนอ๋อมันหมอบเนียนมาดู
แม่
เฮ้ยกูไป ด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยกูเนียนด้วยกูเนียน
Artillery barrage ready.
ไปเร็วไปเร็วเจน
ด้วยกูมาแล้ว
Troop force. Time to make our
เอาเฮียไปเอาเฮียไปพิษหลังมาพิษหลังมาหลังมาโดนระเบิด
ฮะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย เฮียมันดอกจะมาจากหลังคากูเอาฮิวมา
สุดยอด เฮ้ยได้อยู่สโมกตรงนี้ มันจะไม่ค่อย เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
โอ้วิ่งมากูตาย
กูอยู่ในสโมกมันยังเห็นกูอีกมันมีกล้องอินฟราเรดหรือยังไงเอา
อ๋อจบเสียสิ